สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับจากช่อง ArtBake วันนี้จะชวนเพื่อนๆนะครับมาทำเนยสดจากวิปปิ้งครีมเนาะพอเทศกาลทีไรหรือว่าเราเปิดวิปปิ้งครีมแล้วใช้ไม่หมด ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ เอามาทำเนยสดได้นะครับ แต่ก่อนจะไปทำก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เนยสดจากตัวนี้ครับวิปปิ้งครีมนะครับวิปปิ้งครีมยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ต้องเป็นครีมแท้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้โอเคเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ อุปกรณ์ผมจะใช้โถผสมนะครับ แล้วก็มีหัวตีตะกร้อนะครับ แล้วก็ผ้าขาวบางนะครับ เอาไว้กรองน้ำวิปปิ้งครีมนะครับ ไม้พาย กระมังนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงกล่อง นะครับ กล่องใส่ ถ้าใครทำเนยเค็มนะครับ เพิ่มเกลือไปนะครับ แต่ว่าผมทำเนยจืด นะครับ ผมก็จะ ใช้แค่นี้เองครับ อุปกรณ์มีแค่นี้ โอเค ส่วนพวกนี้นะครับ กลุ่มนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปที่โถผสมกัน แต่ก่อนไปเดี๋ยวผมเทตัววิปปิ้งครีมลงไปใน โถก่อนเลย ที่เอามาทำเนี่ยครับ ตัววิปปิ้งครีมผมอะใกล้หมดอายุแล้ว ผมก็เลยเอามาทำเนย แล้วเดี๋ยวพอทำเนยเสร็จผมก็จะฟรีซเข้าไว้นะครับ เพื่อยืดอายุ ให้ใช้ได้นานขึ้น ได้ครับ เดี๋ยวเราไปที่เครื่องกัน ตอนนี้ผมก็ใส่นะครับ แล้วก็ตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ speed สูงเลย นะครับ เพื่อตีให้เขาเหมือนจะเป็นวิปปิ้งครีมนะครับ ที่ขึ้นฟูๆ แต่เราจะตีให้เลยจุดนั้นไปเลย นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ช่วงนี้นะครับเขาก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแข็งแล้ว เดี๋ยวผมจะตีต่ออีกนิดนึงแล้วค่อยปรับ speed นะครับ ก็ระวังเรื่องน้ำกระชอกอย่างเดียว เดี๋ยวเอาไม้พายมาช่วยเขานิดนึง เราตีต่อนะครับ ผมก็พยายามหา ถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะครับ เดี๋ยวปาดขอบโถอีกสักทีหนึ่งครับ ตอนนี้ตัวข้างล่างนะครับก็เริ่มคายน้ำแล้ว แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ตัวตะกร้อนะครับก็มีเนยเริ่มจับตัวแล้ว เดี๋ยวผมปรับเป็นสปีดกลางนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปั่นต่ออีกนิดนึง แต่ว่า จะใช้ตัวพลาสติกคลุม เนาะกันน้ำกระชอก โอเค กระชอกมากไปละ ระดับเบาสุด โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ละ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะนะครับ โอเคครับ อันนี้ตัวเนยก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกรองนะครับ กรองเอาน้ำ นะครับ ที่ติดมากับเขาออกไป โอเค ก็ ลองผ้าขาวบางนะครับ ค่อยๆเอาเขาออกมานะครับ ใช้ เนยทำไม่ยากนะครับ ก็ เราสามารถนะครับเก็บไว้ได้บางทีวิปปิ้งครีมจะเสียแล้วนะครับ เราก็เอามาทำเป็นเนยเก็บไว้ใช้ต่อได้ หรือว่าอีกอันนึงนะครับที่ผมทำเนาะก็เป็นตัวนมข้นนั่นเอง นะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ทำได้นะครับ วิปปิ้งครีมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ โอเค ตัวน้ำตัวนี้เราก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับ เป็น buttermilk นะครับ โอเค ได้ละ นอกจาก ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องมีน้ำเย็นนะครับ เพื่อที่จะ บีบให้เนยเขาแข็งเป็นก้อน แล้วก็ล้างพวก คราบ buttermilk ออกไป เนาะ นี้ผม ขอใช้มือแล้วกันนะครับ ขอล้างสักรอบหนึ่งนะครับแค่นี้ก่อน วิธีล้างก็ล้างจนคราบ ขาวๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในนี้หมดนะครับ อันนี้นะครับ วิปครีมที่ผมใช้เนาะก็1 ลิตรนะครับ ได้เนยก้อนแค่นี้เองครับ งั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเนยแท้นะครับถึงแพง ก็ค่อยๆนวดนะครับ เราจะทำแบบนี้ประมาณ 3-4 รอบนะครับ เพื่อให้ตัว น้ำนะครับตัว buttermilk หรือตัวน้ำในเนยเนี่ยออกให้หมด นะครับแล้วก็ เพื่อยืดอายุ ของเขาด้วยน้ำที่ใช้เป็นน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นจัดเลยน้ำเย็นแบบ ผสมกับน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้เนยเราก็ทำเองนมข้นเราก็ทำเองนะครับโยเกิร์ตเราก็ทำเองนะครับ เหลือแต่เราไปรีดนมวัว <laughs> คิดว่าน่าจะต้องไปรีดนมวัวเอง โอเคเดี๋ยวผมขอเอาไปเทรอบหนึ่ง รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง แต่ว่าพวกเนยกับวิปครีมเนี่ยก็ แล้วแต่ใครชอบนะครับกินแบบไหน รสแบบไหนนะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งครับ นะครับก้อนก็จะ น่ารักประมาณนี้ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ ผมขอใช้ ทิชชู่ซับสักนิด โอเค ได้ครับประมาณนี้ กดเอาน้ำออกให้หมด ข้างล่างยังมีช่องอากาศอยู่ นะครับ ผมจะกดนะครับให้ เขาไม่เหลือแบบ ช่องอากาศด้านล่าง นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยว เขาคายน้ำเนี่ยข้างล่างอาจจะขึ้นราได้ จัดทรงเขานิดนึง นะครับ โอเค นะครับได้ประมาณนี้เดี๋ยว ปิดฝานะครับผมก็จะเก็บไว้นะครับถ้าใช้เลยก็แช่เย็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้ใช้นะครับก็ฟรีซยืดอายุไปก่อน นะครับ เสร็จแล้วครับเนยโฮมเมด นะครับก็ วิปปิ้งครีมยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ก็ขอให้เป็น dairy นะครับก็คือเป็น ตัวครีมแท้ที่มีไขมันสูงนะครับไม่เอาครีมเทียมนะครับ ลองทำดูนะครับ ทำไม่ยากนะครับระวังกระเฉาะนิดเดียว ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามหาทริควิธีทำแล้วก็สูตรขนมปังดีๆมาให้เพื่อนๆ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับตัวเนยโฮมเมดของผมนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ